มาถึงในช่วงสุดท้ายของวันนี้ค่ะ เรามาอัปเดตข่าวสารงานเกษตรกันบ้างดีกว่านะคะ พร้อมด้วยสาระความรู้ดีๆค่ะ เพราะเกษตรกรทุกคนควรที่จะมีการปรับตัวอยู่เสมอ เพื่อเพิ่มคุณภาพของผลผลิตให้ตรงต่อความต้องการของผู้บริโภคและตลาดนั่นเองค่ะ และยังทำให้เรานั้นมีอาชีพที่มั่นคงตลอดไปด้วยนะคะ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามกันเลยค่ะ
นายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์และคณะลงพื้นที่ไปติดตามการพัฒนาระบบชลประทานในพื้นที่จังหวัดพัทลุงแผนพัฒนาลุ่มน้ำคลองท่าแนะโครงการชลประทานพัทลุงสำนักงานชลประทานที่ 16โดยนายจุรินทร์ได้ฟังรายงานจากกลุ่มชลประทานถึงแนวทางการพัฒนาลุ่มน้ำคลองท่าและสภาพปัญหาทั่วไปในพื้นที่ที่ต้องการจะทำโครงการบรรเทาปัญหาน้ำท่วมในลุ่มน้ำคลองท่าแนะเพราะจังหวัดพัทลุงช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนมกราคมของทุกปีจะมีฝนตกหนักและปริมาณน้ำมากถ้าหากฝนตกเกิน2วันจะทำให้เกิดปัญหาน้ำท่วมโดยเริ่มจากการเกิดน้ำป่าไหลหลากและน้ำท่วมคันบริเวณพื้นที่เชิงเขาบรรทัดนอกจากนั้นในช่วงหน้าแล้งก็จะเกิดปัญหาภัยแล้งเช่นกันรายงานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ระบุว่าจากความเดือดร้อนของประชาชนทำให้นายเฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ให้ความใส่ใจมอบนโยบายและสรุปทั้งปัญหาอุปสรรคพร้อมรับคำเสนอแนะจากพื้นที่โดยเฉพาะการพัฒนาแหล่งน้ำในพื้นที่จังหวัดพัทลุงและทั่วประเทศโดยเฉพาะในโครงการนี้ได้มีแนวทางการพิจารณาขยายพื้นที่ชลประทานและจัดหาแหล่งน้ำเพิ่มเติมโดยเริ่มจากแนวทางโครงการประเภทอ่างเก็บน้ำในพื้นที่ตอนบนของลุ่มน้ำส่วนพื้นที่ตอนกลางค่อนข้างแบนราบก็จะเป็นโครงการประเภทฝายและประตูระบายน้ำส่วนพื้นที่ตอนล่างจะเป็นการพัฒนาโครงการประเภทขุดลอกลำน้ำหรือขุดคลองผันน้ำอย่างไรก็ตามแนวทางการพัฒนาแหล่งน้ำที่กรมชลประทานทำแผนไว้จะมีการพิจารณาให้กับประชาชนต่อไปณบริเวณพาร์คพารากอนศูนย์การค้าสยามพารากอนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมมอบหมายให้นายเฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธานพิธีเปิดงานปลูกเพื่อปลอดล้านต้นลด PM 2.5 ภายใต้โครงการ Green City by MOAC พร้อมกล่าวว่ากระทรวงเกษตรและสหกรณ์ร่วมกับสำนักงานการวิจัยแห่งชาติหรือวช.กรุงเทพมหานครสถาบันการศึกษาและภาคเอกชนดำเนินโครงการปลูกเพื่อปลอดล้านต้นลด PM 2.5 เพื่อเป็นการลดผลกระทบปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็กกว่า 2.5 ไมครอนหรือ PM 2.5 ที่สูงเกินมาตรฐานในพื้นที่กรุงเทพรวมถึงพื้นที่อื่นๆทั่วประเทศเสมือนการสร้างภูมิต้านทานในระยะยาวรวมทั้งเป็นการเปิดโอกาสให้ประชาชนและเกษตรกรที่สนใจเพาะพันธุ์เพื่อจำหน่ายเป็นอาชีพเสริมโดยเป็นความร่วมมือระหว่างส่วนราชการและภาคส่วนต่างๆซึ่งจะนำร่องดำเนินการในพื้นที่กรุงเทพมหานครและขยายผลไปในทุกจังหวัดทั่วประเทศเริ่มดำเนินการตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ 2563 เป็นต้นไป จะแจกต้นกล้าที่มีประสิทธิภาพสูงในการดูดซับฝุ่น PM 2.5 พร้อมกับคู่มือการดูแลต้นกล้าในรูปแบบออนไลน์สำหรับประชาชนทั่วไปที่สนใจสามารถลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์ www.greencity.online เพื่อขอรับต้นกล้าได้คนละ 5 ต้น โดยระบุสำนักงานเขตที่สะดวกเดินทางไปรับ ซึ่งมีต้นกล้ารวมทั้งสิ้นจำนวน 6 ชนิดได้แก่ กระดุมทอง ไม้ตระกูลคล้า คล้าหางนกยูง ไม้ตระกูลว่าน เศรษฐีเรือนใน ไม้ตระกูลเฟิร์น เฟิร์นขนนก เฟิร์นเจ้าฟ้า ไม้เลื้อย ตีนตุ๊กแก และต้นสนไซเปรส เตรียมแจกจ่ายให้แก่ประชาชนที่อาศัยในพื้นที่กรุงเทพมหานคร ส่งเสริมให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการปลูกต้นไม้ ทั้งบริเวณในและนอกบ้าน สถานที่ทำงาน ริมถนน และสวนสาธารณะ เพื่อเป็นการลดผลกระทบปัญหาฝุ่นละออง PM 2.5 ในพื้นที่กรุงเทพในปีหน้าและปีต่อไป ซึ่งนายกรัฐมนตรีได้เน้นย้ำให้ประชาชนที่นำต้นไปปลูกนั้นต้องช่วยกันดูแลรักษาต้นกล้าในระยะยาว ให้เจริญเติบโต เพื่อความยั่งยืนในการสร้างพื้นที่สีเขียวทั่วประเทศ โดยมีการติดตามและส่งเสริมการขยายผลในโครงการระยะยาว โดยแต่งตั้งคณะกรรมการเพื่อกำกับติดตามและขับเคลื่อนโครงการนายนราพัฒน์แก้วทองผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เปิดเผยว่ากระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยกรมประมงเตรียมประกาศใช้มาตรการบริหารการจัดการทรัพยากรสัตว์น้ำมีไข่ วางไข่ เลี้ยงตัวอ่อน ทะเลอ่าวไทยตอนกลาง ประจำปี 2563 ในเขตพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี ระหว่างวันที่ 15 กุมภาพันธ์ ถึง 15 พฤษภาคม 2563 ต่อด้วยเขตพื้นที่พิเศษ 7 ไมล์ทะเล และพื้นที่อ่าวประจวบอีก 30 วัน โดยมาตรการบริหารจัดการทรัพยากรสัตว์น้ำมีไข่ วางไข่ เลี้ยงตัวอ่อน ทะเลอ่าวไทย หรือที่เรียกว่าปิดอ่าวไทย คือแนวทางการอนุรักษ์ ฟื้นฟูทรัพยากรสัตว์น้ำให้มีใช้อย่างยั่งยืน ซึ่งเป็นนโยบายที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ให้ความสำคัญอย่างมาก และเป็นภารกิจหลักของกรมประมงที่ดำเนินการอย่างต่อเนื่องนายบัญชาสุขแก้วรองอธิบดีกรมประมงกล่าวว่าจำนวนสัตว์น้ำในกลุ่มปลาทูลดลงอย่างมากเมื่อเทียบกับห้วงเวลาเดียวกันในอดีตประกอบกับเมื่อมีการติดตามสภาวะทรัพยากรสัตว์น้ำในแต่ละปีหลังจากมาตรการปิดอ่าวพบว่าลูกพันธุ์สัตว์น้ำที่เกิดขึ้นในช่วงมาตรการและอาศัยอยู่ในแนวชายฝั่งถูกจับขึ้นมาจำนวนมากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ขอฝากพี่น้องชาวประมงโปรดให้ความร่วมมือในการปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดและยังมุ่งหวังให้มาตรการปิดอ่าวไทยในแต่ละห้วงเวลานั้นช่วยทำให้เกิดกระบวนการสร้างการรับรู้เกี่ยวกับวงจรชีวิตปลาทูแต่ละช่วงวัยซึ่งจะมีส่วนช่วยให้ชาวประมงเกิดความตระหนักในการทำประมงได้อย่างเหมาะสมเพื่อให้เกิดการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรให้คุ้มค่า
คุณผู้ชมคะและนี่ก็คือทั้งหมดที่แฟรี่นำมาฝากคุณผู้ชมในรายการเกษตรนิว32 ทางไทยรัฐทีวีช่อง 32 แห่งนี้ค่ะ รายการที่ครบทุกเรื่องราวอัปเดตทุกข่าวสารทันโลกเทคโนโลยีเพื่อพี่น้องเกษตรกรไทยนะคะ และสามารถกลับมาติดตามรายการของเราแบบนี้ได้ทุกวันเสาร์เวลา 6 นาฬิกาถึง 6 นาฬิกา 30 นาทีค่ะ วันนี้แฟรี่หมดเวลาแล้วนะคะ ลาไปก่อนเจอกันสัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ